เราอยากจะลดความกดดันโดยการทำเพลงที่คนเลิกฟัง
คือตั้งใจให้คนเลิกฟังเหรอครับ
ใช่ แล้วคนก็จะรู้สึกว่าทำอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Converse Welcome to Capital Grand Opening นะครับผม yeah สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณจั้มณภัทรนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าเดอะจั้มนะครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็มันเป็นแบรนด์ในตำนานอะที่เราใส่มาตั้งแต่สมัยเรียนหรือสมัยเด็กอะครับแล้วพอมาวันหนึ่งเราได้แบบ collab กัน มันก็แบบเอ้ยใจฟูนะอะไรเงี้ยครับผม
เหมือนแบบสำเร็จ achievement ไปหนึ่งอัน
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนก็เป็นแบบทั่วไปเลยเด็กจบใหม่ออกมาทำงานประจำเพื่อหาเงินแบบเลี้ยงชีพอะทำงานประจำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเก็บตังค์ได้แล้วก็เราอยากทำในสิ่งนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละแต่พอด้วยปัจจัยต่างๆอะมันทำให้เรายังทำไม่ได้จนวันหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยเรามีไฟอะกลับมาแล้วอะเราก็กลับมาทำในสิ่งที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ จบอะไรมาครับแล้วทำงานอะไร
เราจบเกี่ยวกับ
ตรงสายเลยไหมฮะ
Product Design ครับ
อ๋อ ก็ยังเป็นดีไซน์อยู่
ไม่ใช่ใช่ครับเป็นดีไซน์แต่อันเนี้ยมันจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกแบบ Illustrator เป็นแบบ ใช่ครับเป็นพวกแบบเกี่ยวกับงาน
Communication Design มาก
painting ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
ๆครับ ทำไมถึงแบบ ต้องใช้ไฟเป็นงานขนาดนั้นเลยแบบ
คือเราเป็นคนที่เคยหมดไฟแล้วเราแบบเจอเพื่อนไม่ว่าเราแบบเฮ้ยนานๆทีเจอเรียนจบมาเจอเพื่อนเฮ้ยกูหมดไฟว่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้คำว่าไฟเนี่ยเราได้ยินมันตลอดอ่ะจนวันหนึ่งอ่ะเรากลับมาทำงานตัวนี้ครับเราก็คิดไอคอนแค่โลโก้โปรไฟล์ว่าเฮ้ยเรากลับมามีไฟครั้งเว้ยอะไรเงี้ยเราก็ แล้วอยู่ดีมันก็ไป touch ใจคนเรื่อยๆเรื่อยๆจนคิดว่าเอ้ยไอ้เจ้าไฟเนี่ยมันมี story ที่แบบเรามาเติมไฟไปด้วยกันนะ
เมื่อก่อนน้องไฟเนี่ยหน้าตาเป็นไงครับ
คือมันก็เป็นตัวไฟที่มันถูกตัด detail เยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ไฟเลยอะไรเงี้ย
คือไฟแบบไฟเลย ไฟแบบไฟไหม้
ใช่ครับไฟไหม้ด้วยตัว character ของผมอะจากเมื่อก่อนผมอาจจะวาดที่มัน detail ยิบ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 จนเราตัดทอนให้มันรู้สึกว่าง่ายเฮ้ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปเก่งก็ได้แต่คุณก็สามารถเติบโตในรูปแบบของตัวเองที่ตัวเองชอบได้อะไรเงี้ยครับผม
มี inspiration ในการทำตัวดีไซน์เนี่ยมาจากอะไรบ้างครับ
คือมันก็เนื่องมาจากศิลปินที่เราชอบพวกแนว pop art อะไรพวกนั้นใช่ครับพอด้วยของคู่สีคู่อะไรที่เราชอบด้วยบางคนก็ถามว่าเราชอบสีชมพูเหรอ
Pop art
ก็น่าจะเป็นสีที่มันแบบเข้าทั้งได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ยโดยสังเกตว่าตัวเจ้า Fire Flame เนี่ยมันจะไม่มีตัวเป็นแบบสีไฟไปเลยแต่มันจะมีสีที่ให้รู้สึกว่าสดใสดูเข้าไม่ได้แบบหลอมละลายแต่เป็นการเติมพลังสร้างความอบอุ่นไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
tool ที่ใช้โปรแกรมอะไรบ้าง
จากตอนแรกก็คือ standard เลยเราสเก็ตมือลงสมุดสเก็ตเราก็จะมีสมุดสเก็ตเป็นคอลเลกชันเราเลยว่า
Sketch วันนี้เอามาด้วยไหมฮะ
ไม่ได้เอามาครับไม่ได้เอามา
โอ้เสียดาย อยากเห็นเลย
เราก็จะสเก็ตลงสมุดมาก่อนแล้วเราก็จะจบอยู่ด้วยโปรแกรม Illustrator ครับเราใช้โปรแกรมที่มันวาดอ่ะคือโปรแกรมนี้เป็นหลักเลยอะไรเงี้ยเราได้ใช้ปากกาไหม Wacom อะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ยังใช้เมาส์ในการสร้างผลงานนะครับ
ใช่ พี่ใช้เมาส์ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช้เมาส์ตลอด
หมายถึงว่าทำลายเส้นจริงเหรอแล้วปกติมันอย่างนี้มันใช้เวลาเยอะไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ คือมันด้วยแต่ความถนัดอะเคยคุยกับคนบางคนที่เขาเป็นเหมือนเราอะ
<laughs> ผมตกใจแล้วผมนึกว่าแบบ
เขา ถนัด ใช่ใช่อยู่ดีเราไปถนัดแบบนั้นไปแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแบบในอนาคตจะได้เห็นน้อง Fire Friend ใช่ไหม Fire Friend มันในแบบรูปแบบเป็นแอนิเมชัน 3D อะไรอย่างงี้ไหมมีคิดไว้แบบ
ก็ในอนาคตก็จะมีเรื่อยๆเราคิดในเรื่องของ part นั้นอยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่เราคิดเรายังคงสนุกกับการที่เอาไปเล่นลงผลิตภัณฑ์ที่เราเรียนจบมาเราอยากเอาไปเอ็กลงกับผลิตภัณฑ์อยู่ในตอนนี้ครับผม
พอได้มา collab กับ Converse อะที่มันเป็น part ในเรื่องของ decoration เป็น accessory อย่างเงี้ยอยากรู้ว่า process ในการทำงานเนี่ยมันต่างออกไปมากไหมครับหรือ
Challenge ของงานนี้น่าจะเป็นเรื่องของการพูฟแบบเพราะว่ามันผ่านต่างประเทศใช่ไหมครับ <laughs> สมมุติว่าคนไทยชอบ
มี อ่า
ฝรั่งทางฝรั่งไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น challenge ที่แบบว่าเฮ้ยเราก็แก้งานบ่อยเหมือนกันนะอะไรความท้าทายของเราก็คือการเราจะดึงความอะไรที่เป็นไทยออกมาให้
อืม
ชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าเนี่ยคือประเทศไทยเรานะเราก็เลยดึงเรื่องของสีสันประเทศไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่ามวยไทยอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นตัวแบบสื่อได้ว่าอันนี้คือความเป็นไทยของเราครับ
ชุดมวยไทย อยากฝากอะไรถึงคน ที่กำลัง อยากรู้ว่าแบบหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรในอนาคตไหม
คือเราไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องบอกก่อนว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขกับมันอ่ะเราต้องมองก่อนว่าสิ่งไหนที่เราทำแล้วมีความสุขและสิ่งไหนทำแล้วทำให้เราอยู่รอดเราเอาสองอย่างนี้มาประยุกต์รวมกันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเมื่อก่อนผมว่าเป็นคนที่หาอะไรไม่เจอเหมือนกันเฮ้ยเราจะไปทำยังไงนะเราจะมีตัวละครหลักของเราไหมจำเป็นคนหนึ่งที่ทำต่อไปทำมันทำมันทำมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างมันก็ออกผลมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
หรือว่าแบบ วันนี้ก็ขอบคุณพี่จ้ำมากๆนะครับที่เป็นเกียรติให้สัมภาษณ์กับ
ขอบคุณมากครับ
Exotic Quixotic นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อตผมอยู่กับพี่ป๊อตนะครับพี่ป๊อด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Moderndog หรือพี่ป๊อดบอลบอยนะครับ
โอ
<laughs> วัน้นี้พี่ป๊อตมาเปิดเพลงใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นไหมครับเตรียม setlist แบบไหนมาเปิดวันนี้
ตื่นเต้นเพราะว่ารู้สึก คือดีใจที่ได้ทำงานแบบเนี้ยมันเหมือนเราก็งานปกติเราคือขึ้นเวทีร้องเพลงเนาะแต่พอได้มาทำอะไรอย่างอื่นด้วยมันมีความครีเอทีฟที่เราได้สร้างสรรค์อะ
ครับ ใช่ฮะ อยากย้อนกลับไปตอนเด็กๆดีกว่าผมเห็นหลายสื่อชอบถามแล้วแต่ผมไม่อยากรู้เคล็ดลับความเรียนดีของพี่ป๊อด
ครับ ทำการบ้านมาเยอะเนี่ยพี่นึกว่าทำภาพแบบ casual นี่ทำการบ้านแบบจริงจังไม่
ไม่ casual
casual อ่ะเนี่ย
casual เดี๋ยวผมโดนทีมดุ
เอาจริงเหรอไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าในยุคของพี่อ่ะ
ครูดุ
ทำอะไรแล้วโดนฟาดอ่ะพี่เคยแบบว่าห้ามเอาของเก็บไว้ในห้องเรียนจับได้จะเจอชิ้นละหนึ่งทีก็คือเอาชุดลูกเสือ ใส่ไว้ แล้วจะเอามาแต่งเฉพาะวันที่มีชั่วโมง
อ่า
ครูดันตรวจเช็คแบบเปิดตู้หมด แล้วก็เจอทั้งหมด 13 ชิ้นน่ะพี่ก็เลยโดนฟาด 13 ที
13 ทีเลยเหรอ
13 ที
พี่ป๊อดมาแบบรู้ตัวเองว่าชอบศิลปะดนตรีอย่างเงี้ยตอนที่อยู่สวนกุหลาบเลยใช่ไหมใช่ไหมพี่
พี่ว่าพี่รู้ตั้งแต่ป.1 นะ
ป.1 เลย
ใช่พอเริ่มวาดรูปประกวดเด็กอะเนาะประถมอะไรเงี้ย <laughs> เออใช่
<laughs> ผมพอจะนึกออกอยู่
วาดทะลงทะเลวาดภูเขาอะไรเงี้ย
<laughs> ผมสงสัยอะทำไมพี่ป๊อดเลือกที่จะเรียนครูศิลปะแทนที่จะเรียนแบบ fine art ไปเลยอะ
ผมสอบไม่ติด ผมเลือกศิลปกรรมด้วย แต่ว่าผมติดครุอาร์ตเพราะผมเลือกห้อยท้ายไว้ แต่ผมก็ happy นะ เพราะว่าทำให้ผมได้เรียนแบบทุกชนิด อาจจะไม่ได้ลงลึกด้านเดียว แต่จะได้เรียนทั้งดีไซน์ เรียนทั้ง fine art ประวัติศาสตร์ศิลป์วิชาครูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบโลกกว้างขึ้นเอาจริงๆ ตอนสมัยเรียนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาเรียนครูวะหมายถึงชะตาชีวิตนะ
ครับผม
จะมาเรียนครูทำไมวะ แต่พอเรียนจบมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มี nature ที่ชอบแชร์
คือผมมารู้สึกว่าเพลงของ Moderndog นะครับเป็นเพลงที่พูดถึงมุมมองชีวิตเยอะมากทุกอัลบั้มของพี่ป๊อดอาจจะตั้งชื่อเพลงที่มันเหมือนแบบสรุปคำถามในแต่อัลบั้มมากๆเลยอ่ะผมอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ป๊อดอ่ะแบบตอบคำถามที่ตัวเองตั้งขึ้นได้หรือยังฮะ
ผมว่าเพลงแรกที่ผมแต่งเลยนะ ของ Moderndog ชื่อเพลงชีวิตเนาะ
ก็ชีวิต คงต้องคิดกันให้ดี
ชีวิตไม่ง่ายดายเลยสักนิดแต่ชีวิตไม่ยากเย็นอย่างที่คิด ก็ชีวิตคือชีวิตคงต้องคิดกันให้ดี
ครับผม
ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่เธอจะต้องทำให้รู้อยู่ดูให้เข้าใจ ให้รู้อยู่ดูกันต่อไป
ดูกันต่อไป
ที่เธอจะต้องทำใช่ไหม
หลังจากนั้นน่ะทุกๆเพลงมันก็คือการทำความเข้าใจชีวิต แล้วมาถึงชุดสุดท้ายของ Moderndog เนาะชุดล่าสุดเนาะมันมีเพลงหนึ่งที่ร้องอยู่แค่2ประโยคอะคือลอยมาลอยไป
อ่า แค่นั้น
ทุกสิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนี่คือคำตอบ
<laughs> พออย่างเงี้ยพอพี่ป๊อตโตขึ้นน่ะมุมมองในการทำเพลงที่มันแบบเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นมันทำให้แบบ
ครับ
struggle หรือว่าแบบตันไหมพี่ในการจะเขียนผลงาน
ถามเก่งนะครับทำการบ้านโคตรเยอะอ่ะมีผลความเป็นเพลงอ่ะมันคือเรื่องของการเรียกร้องอะไรบางอย่างเนาะร้องเพลงก็ไม่ต่างจากการร่ำร้องแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่มันแบบว่ากระทบแล้วมันไม่ได้อยากรู้สึกร่ำร้องอ่ะนึกออกป่ะ
<laughs> อืม เข้าใจเข้าใจ
แบบเวลาสมมุติว่าเจออะไรขึ้นมาแล้วแบบ หรือเพลงกูจะร้องแค่
อืม
สิ่งที่พี่เลือกที่จะถ่ายทอดช่วงหลังอ่ะมันเป็น painting ไปเลยอ่ะเพราะมันไม่ต้องมีประธานกริยากรรม
อ่า อืม
ไม่มีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ชวนพี่เข้ามาคุยด้วย
เพลงเวตาลมันคือพูดถึงอะไรครับ มันดูแบบ
จริงๆมันเป็นภาวะจิตเว้ยคือว่าชุดหนึ่งอ่ะเราประสบความสำเร็จมาก
ครับ
แล้วการที่เด็กอายุ 23 24 มันประสบความสำเร็จมากมันพีคเนี่ย มันกดดันนะแบบแล้วชุด 2 จะเป็นยังไงวะมันจะมีความคาดหวังสูงทั้งตัวเองทั้งคนรอบข้างแล้วพอถึงชุด 3 เรารู้สึกว่าเราอยากจะลดความกดดันนี้โดยการทำเพลงที่คนเลิกฟัง
คือตั้งใจให้คนเลิกฟังเหรอครับ
ใช่ตอนนั้นตอนที่พี่เป็นเด็กพี่ไม่ได้เข้าใจระบบความคิดนี้นะแต่พี่มาประมวลว่าอ๋อณเวลานั้นน่ะคือกูต้องการที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะ downsize ที่แปลว่าลดขนาด downsize expectation โดยการทำเพลงให้มัน abstract แล้วคนก็จะรู้สึกว่าทำอะไรวะเนี่ย
ใช่ผมรู้สึกงั้นเลยตอนฟัง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอัลบั้มนั้นก็มีเพลงสร้างชื่ออย่างสิ่งที่ไม่เคยบอกใช่ที่แบบ ชอบใช่ไหมชอบ
ช่างภาพน่ารักมาก
แต่ผมรู้สึกว่า Love Me Love My Life เป็นอัลบั้มที่น่าสนใจเพราะว่าพี่ป๊อดดูได้ทดลองทำหลายอย่างเป็นเรื่อง Sound Design เรื่อง
ใช่
Arrange แล้วก็มันมีกลิ่นของ Experiment มี Post Rock เข้ามาผสมอยู่แทบจะทุกเพลงเลย
ใช่ ใช่
เพลงที่ผมชอบอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลง Good Boy ผมชอบ element ที่เอาเสียงเด็กอะเด็กมาร้องแล้วผมเห็นยังรู้สึกว่าพี่ยังมี element เนี้ยใน Balloon Boy อยู่ ในเพลงกอดคอแล้วผม
นายเข้าใจเราทุกอย่างแล้วนายไม่ต้องสัมภาษณ์เราหรอก
เราต้องฟังจากปากเลย
นายควรจะทำ รีวิวแล้วนายควรจะเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังเว้ยเพราะนายพูดถูกหมดเลยอันนี้คือซึ้งนะคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ได้บทสัมภาษณ์หรอกมันเหมือนกับแบบเจอรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผม เด่นมันตอนแรกคือ Moderndog ค่อยๆโตไปเรื่อยๆค้นหาชีวิตแต่ว่า Balloon Boy มันเหมือนหนังเรื่องเบนจามินบัตตันเบนจามินอะที่แบบพี่ป๊อดกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะ
วันนี้ฉันไปโรงเรียน วันนี้ฉันจะพากเพียรวันนี้ฉันไป
ขนลุกว่า
ใช่ไหม
อยากร้องไห้อ่ะเฮ้ยเราไม่รู้เลยนะว่าเรามีแฟนเพลงที่ตามเราอ่ะคือแค่นายบอกว่า
โรงเรียน
Balloon Boy เราก็เซอร์ไพรส์แล้วเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีใครฟัง Balloon Boy เว้ย
ผมเห็นยอด stream อยู่มันสวนทางกันมากการที่ศิลปินน่ะเริ่มเปลี่ยนแนวตัวเองจากที่เป็นภาพลักษณ์อย่างนั้นมาก่อนแล้วก็อยู่ก็ twist ไปอีกแบบนึงอ่ะมันใช้ความกล้านะผมไม่ได้บอกว่าชอบในเรื่องคุณภาพของผลงานนะผมชื่นชมในความกล้า แล้วสำหรับ Balloon Boy อ่ะผมรู้สึกว่าแบบได้ฟังแบบผู้ใหญ่เล่าในมุมมองตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่า Moderndog เหมือนที่ผมอ้างถึง Love Me Love My Life มันแบบวายป่วงก็ได้วุ่นวายก็ได้แต่พอ Balloon Boy อ่ะใครฟังก็ได้อ่ะแบบเปิดตอนเช้าวันอาทิตย์อะไรเงี้ยผมว่ามัน
ใช่
ตัวฉันก็เป็นสุขใจ
อบอุ่น
ก็เพราะว่าเธอนั่นไงคือคน
คนที่ฟังเยอะที่สุดคือแม่พี่เว้ยทุกเช้า3
ใช่เหรอ
ปีมาแล้วอ่ะ
บอลลูน
4 ปีแล้วด้วยซ้ำแม่เปิดทุกเช้าแล้วพี่รู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากที่ได้ทำชุดนี้เพราะว่าทำให้แม่ได้ฟัง
แต่ Balloon Boy ก็จริงๆก็พูดถึงในมุมมองชีวิตของพี่ป๊อดส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
จริงๆมันก็มีอะไรในนั้นมันก็ค่อนข้าง deep นะเพียงแต่ว่ามัน deep ในรูปลักษณ์ที่ผ่อนคลายอ่ะ
แล้วจะมีมาอีกไหมครับ
มีตอนนี้มีดนตรีไว้12เพลงแล้วแต่ที่เขียนเนื้อไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะมันอ่ะ
ถือว่าพี่ป๊อดต้องกลับไปลองแบบมองตอน
ขายวิญญาณให้ซาตาน
<laughs>
แต่พี่คิดว่าปีนี้อยากทำบอลลูนบอยชุด2ให้เสร็จ ขอบคุณมาก
สุดท้ายแล้วแบบผมรู้สึกว่าพี่ป๊อดเนี่ยเป็น iconic นะเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นตำนานเนี่ยเรารู้ได้จากการไปงานคณะแล้วนักศึกษายังเล่นเพลงของคนนั้นอยู่แบบบุษบาตาสว่างก็ยังเป็นเพลงที่ถูกนำมาเล่นอยู่
ดีใจมาก
สุดท้ายแล้วผมอยากให้พี่ป๊อดเนี่ยฝากบอกอะไรถึงน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่หรือว่ากำลังแบบหลงทางแบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบครูแนะแนวไม่ช่วยอะไรในชีวิตนี้
ถ้าถามนะวันนี้นะพยายาม positive ไว้แล้วกันเราเชื่อในความรักอะเราคิดว่าความรักคือคำตอบอะสำหรับแบบทุกอย่างเลย
หมายถึงว่ารักในการทำงานรักในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราทำด้วยใช่ไหมครับ
หรือรักในการมีชีวิตรักชีวิตก็ได้สมมุติว่าเครียดไม่อยากอยู่แล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเองไม่อยากอยู่ก็รักพ่อแม่ก็ได้อยู่เพื่อพ่อแม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขอให้มีความรักไว้เป็นแก่นน่ะ มันจะเราคิดว่ามันรอดเว้ยมันจะรอดนั้น
Choose love choose life
Choose love choose life
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ป๊อด
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณมากขอบคุณน้องๆด้วย
ธนชัยพี่ป๊อดโมเดิร์นด็อกพี่ป๊อดบอลลูนบอยนะครับแล้วก็ดีเจพี่ป๊อด
ไม่คิดว่าจะได้สัมภาษณ์กันจริงจังขนาดนี้เพราะนึกว่า
3 คำถาม